เป็นอะไรครับ
แม่
หืม
ที่เอาสี
โอ้ย
แม่แม่ดู
อีนั่น อีนั่น มันได้สะอาดเลยนั่นดิดูมันจับโทรศัพท์มันอยากเล่นโทรศัพท์มันเปิดไม่เป็น
อืม
มันอยากดู
โหเล่นหน่อย จับเล่นๆทั้งวัน
นี่นั่นโอ้ยไปปิดก้อนเอาปิดก้อนโอ้ยเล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 ย เฮ้ ทำแห่สิแห่สิ แห่ยังไง แห่ยังไง ทำแห่ แห่ก่อน แห่ แห่ แห่แห่ไหนฉับฉับอย่าไปเหยียบไปเหยียบทำไมฉับมันบาป อืม จะดูหรือเปล่าทำไมถึงเหยียบ พี่ข้าวทำอะไรถามพี่ข้าวสิ พี่ข้าวได้กล่อง กล่องใส่ดินสอใหม่ชอบไหม ได้อะไรใหม่บ้างนะ โทรมาบอกพี่ข้าวสิ เมื่อเอาโทรศัพท์ไปเก็บเร็ว โทโท โห มาสวัสดีครับก่อนสวัสดีครับเพื่อนๆสวัสดีครับ สวัสดีครับเพื่อนโอ้ยครับก่อนครับสวยๆทำไง
ครับสวย
ครับช่วย
ครับผมสิ
ครับช่วย
ครับผมเพื่อนๆ ครับผม
ครับผมเชื่อเชื่อ
เพื่อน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 ๆผมหล่อไหมครับ ผม
แต่หน้า
ผมหล่อไหม บอกสิ bye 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 ก่อน bye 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 เพื่อนเพื่อน
จากตา หน่อย
bye bye เพื่อนเพื่อนๆเลย bye bye
ว่า
จุ๊บจุ๊บ
จุ๊บจุ๊บ
จุ๊บจุ๊บ